วิถีแห่งอัจฉริยะบุคคลพร้อมแล้วสำหรับคุณ วิถีแห่งอัจฉริยะบุคคลพร้อมแล้วสำหรับคุณ ความแตกต่างระหว่างอัจฉริยะบุคคลกับนักประดิษฐ์ทั่วๆไปก็คือ อัจฉริยะบุคคลจะใช้ประโยชน์จากความสามารถทางด้านจินตนาการสังเคราะห์และจินตนาการสร้างสรรค์ตัวอย่างเช่นนักวิทยาศาสตร์จะเริ่มประดิษฐ์คิดค้นด้วยการจัดการและรวบรวมไอเดียหรือหลักการที่สะสมไว้จากประสบการณ์และจาก ศักยภาพในการสังเคราะห์ความสามารถในการคิดหาเหตุผลถ้าความรู้ที่สะสมไว้ไม่เพียงพอนักประดิษฐ์ก็จะดึงเอาแหล่งความรู้มาจากศักยภาพแห่งการสร้างสรรค์วิธีการที่นักประดิษฐ์ใช้นี้อาจแตกต่างกันบ้างในแต่ละบุคคลแต่มีสาระสำคัญเหมือนกัน 1. นักประดิษฐ์ จะใช้สิ่งเร้าเพื่อกระตุ้นจิตใจของตัวเองให้ทำงานมากกว่าปกติ 2. นักประดิษฐ์จะกำหนดรู้ปัจจัยที่ควบคุมได้ด้วย ได้ ส่วนของงานประดิษฐ์ที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว แล้วสรรสร้างภาพในใจของปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้งานส่วนที่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยขึ้นมาต่อไปจึงนำภาพในใจนั้นลงไปสู่จิตใต้สำนึกแล้วผ่อนคลายปล่อยวางความคิดอื่นทั้งหมดรอจนกระทั่งเกิดแสงสว่างแห่งปัญญาขึ้น เองในจิตใจบางครั้งอาจได้คำตอบที่ชัดเจนในทันทีทันใดหรือบางครั้งผลอาจเป็นลบก็ได้ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสัมผัสที่6และศักยภาพแห่งการสร้างสรรค์โทมัสเอดิสันได้ ลองผสมผสานไอเดียซึ่งแตกต่างกันนับหมื่นๆไอเดียผ่านศักยภาพในจิตจินตนาการสังเคราะห์ของเขาก่อนที่จะปรับมันด้วยศักยภาพแห่งการสร้างสรรค์จนในที่สุดจึงได้คำตอบในการประดิษฐ์หลอดไฟและใช้ประสบการณ์เดียวกันนี้กับการคิดค้นกล้องถ่ายรูปอีกด้วย บทวิจารณ์ความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงถึงกันและการ มองการไกลการหยั่งรู้ที่เกิดขึ้นเองในใจแสงสว่างแห่งปัญญาความสังหรณ์ใจความรู้สึกฮึกเหิมจินตนาการแห่งฝันคำทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่อธิบายปรากฏการณ์ที่นโปเลียนฮิลใช้กับคำทั้งสองที่เกี่ยวข้องกันคือจินตนาการสร้างสรรค์และอัจฉริยภาพแห่งจักรวาล จากการที่ฮิลได้ทำการศึกษาอย่างหนักถึงการทำงานของจิตใจทำให้เขารอบรู้เป็นอย่างมาก บิดาแห่ง จิตวิทยายุคปัจจุบันเช่น ซิกมันด์ ฟรอยด์และคาร์ล จุงก็ได้พยายามอธิบายถึงสัมผัสที่ 6 เช่นกัน แนวคิดของจุงเป็นเรื่องการเก็บสะสมข้อมูลเกี่ยว ขณะที่ ไม่รู้ตัวก็คล้ายคลึงกับแนวคิดเรื่องอัจฉริยภาพแห่งจักรวาลของฮิลมาก นักวิทยาศาสตร์ตั้งแต่อาร์คิมีดีส นิวตัน ไอน์สไตน์ จนถึงทีมงานของวัตสันและคริกผู้ค้นพบ ESA พวกเขา บอกตรงกันว่าการค้นพบอันยิ่งใหญ่ล้วนมาจากการหยั่งรู้ที่เกิดขึ้นเองในใจของตัวเอง มหาวิทยาลัยดุ๊ก ได้ตั้งภาควิชาขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาปรากฏการณ์ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ โดยให้นักวิทยาศาสตร์หลายคนใช้เทคนิคตามวิธีของฮิลเพื่อสร้างการหยั่งรู้ที่เกิดขึ้นเองในใจของตัวเองและความคิดสร้างสรรค์นักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้ได้แก่ เฟรดริช คีครูซผู้ค้นพบโครงสร้าง โมเลกุลของ เบนซินด้วยจินตนาการแห่งความฝันนักจิตวิทยาออตโต โลวีผู้ใช้ความฝันทำให้ตัวเองได้รับรางวัลโนเบลและที่ได้กล่าวไปแล้วในตอนต้นคือเจมส์ วัตสันผู้ค้นพบโครงสร้าง EHA โมชา แชมลีคอเรตฮักเลย์ เดสคาติกโรเบิร์ต หลุยส์ สตีเวนสัน ล้วน ยอมรับการหยั่งรู้ที่เกิดขึ้นเองในใจมีบทบาทสำคัญในความคิดสร้างสรรค์ของพวกเขาวิลเลียม เบลคเรียนรู้เคล็ดลับของขั้นตอนการทำงานที่แม่พิมพ์ของทองแดงจากความฝันวินสตัน เชอร์ชิล นายกรัฐมนตรีอังกฤษผู้เชื่อมั่นในลางสังหรณ์ของตัวเองจึงทำให้เขารอดตายจากระเบิดในการโจมตีทางอากาศที่ลอนดอน ดังที่ได้กล่าวไปแล้วว่าจะต้องเอาชนะข้อสงสัยในเรื่องของ จิตเวชและการสะกดจิตให้ได้ก่อนที่ผู้คนจะยอมรับปรากฏการณ์ของฮิลที่เรียกว่า อัจฉริยภาพแห่งจักรวาลก็เป็นเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามใน ช่วงปีค.ศ. 1970 ถึง 1980 สังคมถูกกระตุ้น ความอยากรู้อยากเห็นด้วยหนังสือ ฟิลิป โกลเบิร์ก แพทริเซีย การฟิลด์ แมรี่ ถึงแม้ว่าเรื่องพวกนี้จะยากต่อการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ แต่นักวิจัยยังคงตีพิมพ์เรื่องราวเหล่านี้อย่าง ท้าทายธรรมชาติได้สร้างสิ่งเร้าภายในตัวเราไว้แล้ว เพื่อจะใช้กระตุ้นสมองและจิตใจให้เกิดความคิดดีๆ ไม่มีอะไร ดีพอที่จะมาแทนที่สิ่งเร้าตามธรรมชาติได้ แต่อย่างไรก็ตามในประวัติศาสตร์ไม่เคย ว่างเว้นจากอัจฉริยะบุคคลที่ใช้สิ่งเร้าจิตใจที่นอกเหนือธรรมชาติ เอ็ดการ์ อัลเลน โพ ขณะที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของแอลกอฮอล์ ที่เขาดื่มส่วนแซมมวลเทเลอร์คอเรตเมื่ออยู่ในความฝันขณะสูบฝิ่นและโรเบิร์ต เบิร์นเขียนผลงานที่ดีที่สุดเมื่ออยู่ในสภาพที่ได้ สารเสพติดเกินขนาด แท้ที่จริงแล้วพวกเขาเหล่านี้มีชื่อเสียงก็เพราะใน ใช้สิ่งเร้าจิตใจที่นอกเหนือธรรมชาติ แต่ที่สำคัญกว่าก็คือบทเรียนที่เราได้จากผู้คนมากมายที่ทำลาย ตัวเองด้วยการใช้ตัวกระตุ้นพวกนี้ บทวิจารณ์ฮิลได้ชี้ให้เราตระหนักถึง อันตรายของการใช้สารกระตุ้นจิตใจที่นอกเหนือธรรมชาติเช่นเดียวกันกับละครโทรทัศน์ เป็นเรื่องราวของดารานักร้องเพลงร็อกและเพื่อนๆในวงที่ประสบความสำเร็จในการออกอัลบั้มจนทำสถิติยอดขายสูงสุดหลังจากทำเงินได้หลายล้านดอลลาร์พวกเขาได้หันไปใช้ยาเสพติดทำให้สูญเสียเงินทองไปจนหมดเมื่อถึงการแสดงครั้งสุดท้ายสมาชิกคนหนึ่งในวงได้รับยาเสพติดเกินขนาดในที่สุดวงก็แตกมีผู้แนะนำให้ดารานักร้องผู้นั้นบำบัดรักษาภาวะติดยา เขาได้ออกโฆษณาโทรทัศน์เพื่อต่อต้านยาเสพติดในที่สุด ด้วยศรัทธาของเขาและความเข้าใจจากครอบครัวทำให้เขากลับมาเล่นคอนเสิร์ตได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งถึงแม้ละครโทรทัศน์จะนำเสนอแต่ชีวิตด้านลบของพวกเขาแต่มันก็เหมือนกับชีวิตจริงของนักร้องและนักแต่งเพลงที่มีชื่อเสียงอีกหลายคนที่พึ่งพายาเสพติดจนทำให้ชีวิตพังทลายซึ่งมันควรจะได้สอนใจอะไรให้กับคุณบ้างคุณคงไม่ได้ต้องการเพียงแค่ความสำเร็จเท่านั้นแต่คงอยากจะมีชีวิตอยู่เพื่อชื่นชมมันด้วยอัจฉริยะบุคคลล้วนแล้วแต่รู้ดีว่าการใช้สารกระตุ้นพวกแอลกอฮอล์หรือยาเสพติดเป็นการทำลายตัวเองสำหรับบางคนที่ไม่ควบคุมการ แสดงออกทางเพศของตนเองก็เป็น ผลเสียคนที่หมกมุ่นในเรื่องเพศก็ไม่แตกต่างจากคนติดยาเสพติด คนทั้งสองประเภทนี้จะสูญเสียศักยภาพและอำนาจจิตใจสัมพันธภาพทางเพศอาจมีส่วนผลักดันให้เราทำสิ่งต่างๆ แต่ถ้ามันรุนแรงเกินไปก็เปรียบเหมือนพายุไซโคลน ซึ่งทำให้เราไม่สามารถควบคุมมันได้ ใคร ก็ตามที่ใช้กามอารมณ์เป็นแรงผลักดันตัวเองผู้นั้นอาจประสบความสำเร็จแต่การปฏิบัติของเขามักไม่ เป็นระบบ และมีอำนาจทำลายล้างแผง อยู่เป็นความจริงที่ว่าอาจมีผู้ที่ประสบความสำเร็จในด้านการเงินที่ หรือธุรกิจโดยใช้แรงกระตุ้นจากพลังทางเพศอย่างปราศจากการควบคุมตัวเองแต่หลักฐานทางประวัติศาสตร์พบว่าคนพวกนั้นมักจะเป็นคนที่ไม่มีความสุขในชีวิตหรือไม่อาจชื่นชมกับความมั่งคั่งที่ได้มา ผู้คนนับพันที่สามารถหลีกเลี่ยงหลุมพรางนี้ย่อมจะมีความสุขไปพร้อมกับความร่ำรวยได้จากการที่ผมได้วิเคราะห์ผู้คนมากกว่า 25,000 คนพบว่าคนส่วนใหญ่มักจะประสบความสำเร็จสูงสุดเมื่ออายุ เลย 40-50 ปีไปแล้วข้อเท็จจริงอันน่าประหลาดใจนี้ทำให้ผมพยายามศึกษาถึงเหตุปัจจัยนี้อย่างตั้งอกตั้งใจ จากการศึกษาวิจัยของผมพบว่าเหตุผลที่สำคัญที่ทำให้พวกเรายังไม่ประสบความสำเร็จในช่วงวัยหนุ่มสาวก็เพราะเรามักจะสิ้นเปลืองพลังที่มีในตัวไปกับเรื่องที่ตามใจตัวเอง คนส่วนใหญ่มักไม่รู้ว่าพลังทางเพศมีศักยภาพอื่นนอกเหนือไปจากการแสดงออกมาทาง กายและกว่าจะรู้พวกเขาก็สูญเสียช่วงเวลาที่สำคัญซึ่งพลังทางเพศ ถึงขีดสุดไปแล้วคนส่วนใหญ่มักรู้เรื่องนี้โดยบังเอิญและไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังดึงพลังนั้นมาใช้อยู่ หรือบางทีเขาก็รู้ว่าพลังแห่งความ สำเร็จของเขากำลังเพิ่มขึ้นและอาจไม่รู้เหตุผลของการเปลี่ยนแปลงนั้นเขาอาจจะไม่ค่อยรู้ตัวว่าธรรมชาติได้เริ่มผสมผสานอารมณ์แห่งรักและกามอารมณ์เข้าด้วยกันทำให้เขาสามารถใช้มันเป็นพลังอันยิ่งใหญ่เพื่อผลักดัน ให้ทำสิ่งต่างๆได้